เนี่ยครับเป็นเพื่อน สมัยเรียน มัธยม
อืม
สวนกุหลาบแล้วก็แยกย้ายกันไปทีนี้เนี่ยมาเจอผมอีกทีเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม
ตรงที่ว่าน่าสนใจครับเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงรุ่น
อืม
นักเรียน เก่งนัดกับเพื่อนประมาณสัก20กว่าคน ไป ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อืม
ก็ในกลุ่ม ของเก่งเนี่ยครับจะมี5คน
อืม
ที่เขาจะสนิทกันมากเลยวันนั้นสุดจะเป็นเย็นวันศุกร์
ครับ
โหรถติดมาก ก็ไปถึงปุ๊บจอดรถลงไปทักทายเพื่อนเพื่อนฝูง เจอกันโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย เจอเพื่อนในกลุ่ม5คนเนี่ยครับเจอ4ละ
อืม
ก็ อีกคนยังไม่มาเฮ้ยพวกหัวโจก
อืม
หนึ่งในนั้นที่ยังไม่มาคือบอย
ครับ
เก่งบอกเฮ้ยไม่บอยไม่มานัดกันเรียบร้อย โทรไปดิเนี่ยนัดกัน6 โมงเนี่ย6 โมงกว่าเลยไม่มาเลยโทรไป
อืม
บอยก็รับโทรศัพท์ประมาณสัก6 โมงเกือบจะทุ่มละ เฮ้ยเก่งกำลังไปรอแป๊บนึง มาจากชลบุรีไปทำงานมา อยู่บนมอเตอร์เวย์แล้วรอแป๊บนึง โอเคก็บอกเพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยวมันมาซึ่งคนนี้เป็นตัวฮา
อืม
ประจำกลุ่มเลย ก็งานเลี้ยงก็ดำเนินกันไปครับเพื่อนฝูงก็ทักทายกันไปคุยกันไป2 ทุ่มกว่านู่นบอยเพิ่งมา
อ๋อ
เฮ้ยมาแล้วเก่ง ทุกคนก็เอ้ยเอาไอ้นี่มาลงโทษมาแกล้งมากินกันสนุกสนานมาก
อืม
พอเพื่อนนะฮะ ที่สนิทกันมากๆเนี่ยไม่ได้เจอกันมานานๆ
อืม
หลังจากมารวมตัวกันได้เนี่ย ติดลม
อืม
ร้านอาหารปิดละ
ครับ
เที่ยงคืนกว่าละเฮ้ย ยังไม่สนุกเลย
อ่า
5คนนี้บอกไปหาที่นั่งคุยกันต่อเก่งเนี่ยครับก็เลยบอกเฮ้ยไปคอนโดแล้วไหม
อ่า
ทุกคนก็เฮโลไปคอนโดเก่ง แล้วก็นั่งคุยกัน
อืม
ประมาณสักตี 1ตี 2เก่งบอกเฮ้ย
ครับ
มีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ตอนเก่งจบเรียนจบแล้วก็ออกมาทำงานใหม่ๆมีแฟนคนหนึ่ง
อืม
ซึ่ง คบกันนานนะเขาเรียนป.โทด้วยกันแล้วก็คบกันสัก 3-4 ปีอ่ะสุดท้ายเลิกกัน
อืม
ก็แฟนเขากลับมาเจออีกทีประมาณสักปีหนึ่งมีแฟนใหม่ไปละแต่ก็คบกันเหมือนเพื่อน
อืม
ทีนี้มันมีช่วงหนึ่งครับที่แฟนของเก่งเนี่ยมาปรึกษา พี่เก่งแบบหนูโดนทำร้ายอ่ะแบบ
อืม
แฟนปัจจุบันน่ะ
อ่า
แบบชอบทำร้าย
ลงไม้ลงมือ่
ใช ฮะซึ่งมันเป็นสิ่งไม่ดีเก่งก็ทำอะไรไม่ได้ครับได้แต่ปลอบใจ
อืม ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งมันเกิดเรื่องราวคือเป็นอย่างนี้ฮะตบตีกันมาตลอดนานเป็นหลายเดือนนะ มีวันหนึ่งเก่งไปทำงานกลับมาประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าขึ้นคอนโดมาละ
อืม
ขึ้นมาคอนโดละ โทรศัพท์ดัง รับขึ้นมาก็เป็นเสียงของแฟนเก่านั่นแหละ
อื ม
พี่เก่งลงมาข้างล่างหน่อยสิ
ครับ
ตอนนี้อยู่ข้างล่าง
อ่า
หนูไม่อยากกลับบ้านเลยหนูกลัว เก่งก็เอ้ยมันก็ค่ำแล้วนะมันดึกแล้วเอาแต่ไม่เป็นไรดีกว่าให้แฟนเก่ายืนอยู่คนเดียว
เออ อืม
วิ่งลงไป เจอแฟนเก่าในสภาพต้องนึกสภาพนะฮะ
อืม
ใส่เสื้อยืดสีธรรมดาสีขาวเนี่ยแต่มีรอยเลือด
ครับ เฮ้ย
มันหยดนะครับคือโดนทำร้ายมาแก้มบวม
เออ โอ้
แบบแตกอะครับโดนต่อยแตก
โดนตบโดนต่อยอืม
เก่งบอกเฮ้ยโอ้โห ทำไมรอบนี้มันหนักอย่างเงี้ย
อืม
เอางี้ ขึ้นไปข้างบนก่อน
เออ
ทำแผลก่อนคือมันยังมีรอยใหม่เลือดยังไหล
อืม
ก็พาแฟนเก่าเนี่ยกลับขึ้นไปบนห้องตัวเอง
อืม
แล้วก็ให้ไปนั่งโต๊ะกินข้าว
ครับ
ไอ้นี่ก็ไปลื้อใหญ่เลยไอ้พวกผ้าก๊อซไง
อ่า
ลื้อผ้าก๊อซเอ้าเวนมันเหลือแต่พลาสเตอร์ยาผ้าก๊อซหมด บอกแฟนนั่งรอเนี่ยเดี๋ยววิ่งไปร้านปากซอยฮะเดี๋ยวไปซื้อผ้าก๊อซฮะเก่งก็วิ่งออกไปเลย
อืม
เจอวินมอไซค์ก็เรียกไปซื้อผ้าก๊อซกลับมา
อืม
พอกลับมาก็ถือถุงมาวิ่งขึ้นมาเปิดประตูห้อง แฟนไม่อยู่ละ
อ้าว
ทิ้งโน้ตไว้แผ่นเดียว
เออ
ใจความประมาณนี้นะครับเก่งบอกว่าเนี่ย ทิ้งบนโต๊ะกินข้าวก็ชี้ให้เพื่อนๆเขาดูเนี่ยโต๊ะเนี่ย
อ่า
พี่เก่งขอบคุณมากแต่เดี๋ยวกลับก่อนดีกว่า
อ่า อ่า
เขาโทรมาอีกแล้ว
โอ
เหมือนกับ้แฟนโทรจี้อ่ะผู้หญิงก็กลัว
เออเข้าใจอืม
ถ้ากลับช้าโดนอีกแน่
อืม
เก่งก็ทำอะไรไม่ได้ก็เอาไอ้ถุงยาเนี่ยก็วางไว้ตรงนั้นน่ะ
ครับ อ่า
แบบ อนาจใจเพราะช่วยอะไรได้มากไปกว่านี้
อืม
วันเวลาก็ผ่านไปประมาณสัก 2-3 วัน เก่งก็ไปทำงาน
อืม
แล้วก็พอเลิกงานเนี่ย ก็เขาไปเขาเรียกอะไรเหมือนกับร้านหนังสือที่เขาต้องแบบทำวิจัยด้วยไง
อืม ครับ
เขาไปเจอกับเพื่อนแฟนนะเป็นผู้หญิงพอพี่เก่งเป็นยังไงทำไมไม่ไปงานทำงานอะไรวะ
อ่า อืม
เอ้าพี่ไม่รู้เหรอ
อ่า
เก่งบอกอะไรว่ามาเลย น้องผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าก็แฟนเก่าพี่อะ
อ่า
ผูกคอตายไปแล้วนะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เก่งก็ขนลุกเก่งบอกว่า ถือหนังสืออยู่ยืนตัวชาแบบจับกระชากอย่างนี้นะพี่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เออ อ๋อ
ลำดับเวลา
เออเนี่ยสำคัญ
วันเดียวกับที่มาหาเก่งฮะ
เดี๋ยวนะ
ครับ
คือวันที่มาเจอกับเก่งที่คอนโดเก่งเนี่ย
ประมาณ 2-3 ทุ่ม
แสดงว่าน้อง
ผูกตั้งแต่ 5 โมงเย็น
อุ้ย
แล้วก็
อืม
อยู่ในสภาพชุดเดิม
อืม
คือเสื้อยืดแล้วก็มันมีรอยเลือดที่ผมบอก
เออใช่ใช่
แล้วก็ขาสั้น
เออ
เก่งก็บอกเอาแล้ววันนั้นกูเจอใคร
เออ
ทุกคนเพื่อนร้อมกันอยู่นะก็นั่งด้วยคือมันเป็นเรื่องเครียดแล้วไงเพราะมันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว
อืม เออ
ก็เงียบกันหมด จนไอ้บอยเนี่ย
อืม
พูดขึ้นมาเลย เก่งกูว่านะเว้ย ที่ มึงเจอแบบนี้
อืม
เพราะว่าจิตกูว่าจิตว่ะเขาอยากมาหา
อืม เออ
จิตสุดท้ายป่ะ
เออ
จิตสุดท้ายก่อนคือเก่งเป็นคนเดียวครับที่จะรับรู้เรื่องราว
อืมใช่
ครับ
ว่าน้องโดนอะไรบ้าง
ใช่
เขามาหาก็เพราะจิตเขาจะหามาหามึง
ครับ
เออ
คืนนั้นก็จบแบบนี้ครับ
ครับ
ครับ
ดูก็จบแล้วนะ
เออ
เรื่องมันยังไม่จบ วันรุ่งขึ้นวันเสาร์เขาก็อาจจะได้หยุดกันอย่างเงี้ย เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งโทรมาประมาณสัก10 11 โมงอ่ะ
อืม
ไอ้เก่งตื่น
อ๋อ
อืม
ตื่น
อืม
เก่งอะไรวะ
อ๋อ
คืองงเงียครับอะไรมึงจะโทรมาทำไมแต่เช้าเมื่อคืนก็กลับดึก
อืม
มึงรีบออกมาเจอพวกกูเลยนะแล้วก็นัดสถานที่กันปุ๊บ
อ่า
เก่งก็ไปแบบงงๆอ่ะออกไปขาสั้นเสื้อกล้ามเลย
อืม
อะไรวะขึ้นรถขับมาฟืดไปเจอเพื่อน ก็เจอเพื่อนอีกสามคนที่เหลือ
อืม
เพื่อนบอกเก่งเดี๋ยวมึงไปหลังรถกูนะเปลี่ยนเสื้อให้มันดีกว่านี้เอาทำไมอ่ะ
เออ
ไปวัดกันไปทำไมวะ
อะไรอีกอะ
ไอ้บอยตายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอา
เอ้า
บอยเนี่ยครับ ไปทำงานที่ชลบุรี
อ่า
วันศุกร์ที่นัดกับเพื่อนๆขากลับมาที่มาช้า
ใช่ เออ
เขาเกิดอุบัติเหตุบนมอเตอร์เวย์
อ๋อ
เออ
ตอน 6:15 น.
อืม
บอยเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
เออ
เรียกว่าโดนทั้งรุ่นเลย
ครับ
ทุกคนเห็นบอยหมด
เหรอ
ตอน 2 ทุ่ม บอยเสียชีวิตตั้งแต่วันศุกร์
เออ ครับ
ช่วงประมาณ6 โมงเศษๆที่
อืม
โทรเข้าไปเพราะว่าเก่งก็กดโทรศัพท์ดู
ครับ
ยังมีเบอร์อยู่เลยเบอร์เวลา
อืม
นี่แหละครับที่เขาบอกว่าจิตสุดท้ายคิดอะไรมันจะไปตรงนั้น
ครับ โอ้โห
ทั้งแฟนเก่าและ เพื่อนสนิท
เพื่อน อือหือ
ครับเรื่องก็ประมาณนี้พี่
โอ้โหผมแบบขนลุกแล้วขนลุกอีกเลยนะเออไม่รู้กี่ดอกต่อกี่ดอกเลยอะ
ใช่ เจอหลายซับหลายซ้อนมากจริงๆแล้วอยากรู้มากเลยแล้วพอเขารู้เรื่องทุกอย่างว่าแฟนเก่าเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ย
ครับ ใช่
อืม
เขาได้กลับไปที่ห้องแล้วก็ดูจดหมายไหมจดหมายมันอยู่ไหม
ครับ เออ
ก็ผมลืมบอกไปนิดนึงไอใบ memo note เนี่ย
เออ
ตอนที่เล่าให้เพื่อนฟังอ่ะยังหยิบมาให้ดูอยู่เลย
เออ
ก็เนี่ยอยู่เนี่ย
ก็มีจริงๆมีลายมือด้วย
มีจริงๆครับ เก่งก็เลยเอาไอ้ memo ลายมือของน้องเขาเนี่ยใส่ไว้ถุงยาเก็บไว้เลย
เออ อ๋อเหรอ